โอเคครับพร้อม
ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับฟันหุ้นนะครับ ช่วงบ่ายประจำวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ บ่าย 2 วันนี้ก็ประจำวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายนนะฮะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่ก็จะนำหุ้นน่าสนใจมาฟันกันนะฮะ ฟันยังไงทั้งแบบแต่กราฟสวย ฟันแบบ ปัจจัยพื้นฐานนะฮะ ภาพผลการดำเนินงานประเด็นสำคัญอะไรช่วงนี้มีไหม เป็นประเด็นไหม นำนักวิเคราะห์นักกลยุทธ์นะครับ ที่ดู ตัวนี้อยู่ก็มาให้ข้อมูลในเชิงลึกกัน สามารถแชร์เก็บไว้ดูได้นะครับ แชร์ในเฟซดูย้อนหลัง แชร์ให้เพื่อนอย่างเงี้ยใน กลุ่มต่างๆที่อยู่ก็ได้ถ้าสะดวกนะครับ แล้วเป็นการเพิ่มการมองเห็นนะฮะ เข้ามาแล้วก็เม้นไลค์แชร์ได้เหมือนเดิมนะครับ เม้น เป็นกำลังใจนะฮะ ทักทายไลค์ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับ รายการของพวกเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป วันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ก็เป็นหุ้นฮอตฮิตแหละนะครับ หลายท่านก็มี ผมแบบเห็นแบบ ถามตอบหุ้นก็แทบทุกวันน่ะจะมีการถามตัวนี้นั่นก็คือตัว BANPU นะฮะ ที่ก็เหมือนตอนนี้มันนิ่งๆอยู่นะนะครับ แล้วก็เห็นมีข่าวเรื่องจะนำบริษัทย่อยเข้าจดทะเบียนใน ตัวตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลกับ ทางพี่ป๊อปกันนะฮะ ที่จะมาให้ข้อมูลกับตัวนี้นะครับ เหมือนเช่นเคย ถ้าเป็นแบบพวก อัปเดตอุตสาหกรรมพลังงานหรือตัว BANPU เนี่ยนะฮะ ก็พี่ป๊อปครับจำอยู่ละนะครับ สวัสดีพี่ป๊อปครับผม
สวัสดีครับอ๋องครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ เห็นว่ามี การจะนำบริษัทย่อยเข้าตลาดหุ้นสหรัฐใช่ไหมพี่ ที่เป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับอะไรอะพี่ครับตัวเนี้ย
ใช่ครับ ในอเมริกาเนี่ยของ BANPU เขาจะเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจแก๊สนะครับ เป็นธุรกิจ เขาเรียกอะไรนะสำรวจแล้วก็ผลิต shale gas นะครับ
ครับพี่
ก็เขาก็มา IPO ที่ตลาดที่สหรัฐ
ครับ ก็คือจะตอนนี้เป็นไงพี่เป็นยื่นไฟลิ่งหรือ จะแบบเทรดสักเมื่อไหร่แล้วจะดีต่อ BANPU ที่แบบ
ผมว่าตอนนี้มันอยู่ระหว่าง filing ผมว่าณตอนนี้ก็
ครับ
ผมพูดกันถึงประมาณปีหน้าแล้วล่ะว่า จะ เรื่องของการที่จะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเข้ามาเทรดอะไรประมาณนั้นจริงๆเขายังไม่ได้มีความหลักชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูทางนี้ วันนี้ยื่นก็ ปลายปีแล้วอ่ะผมว่าก็คงมีเป็นปีหน้า อันนั้นคือภาพหนึ่งในส่วนตัว ไทม์ไลน์นะครับซึ่งเดี๋ยวคงต้องมีรออัปเดต
อืมอืมครับ
แต่ว่า ในภาพของ การ IPO เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่แบบใหม่ จริงๆนะ
อืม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 
คือเราเคยมีพูดถึงเรื่องนี้ไป มาสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า มี ทางสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยมีการพูดถึงอยู่กัน นะครับ ในภาพของตัวดีลเนี้ยมัน เป็นยังไงดีกว่าผมว่าก็โดยรวมๆเนี่ยบนบ้านปูอะครับ ผมว่าจุดหนึ่งมันก็คือเป็นเรื่องของการ จัดโครงสร้างเงินทุนนะครับให้กับกลุ่มบริษัทของเขานะฮะแล้วก็ จุดหนึ่งก็ต้องบอกว่า ในส่วนของตัวธุรกิจ บ้านปูเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างหลากหลายแล้วนะมีธุรกิจถ่านหินใช่ไหมครับ
อืมอืมครับ
ถ่านหินเนี่ยถามว่าเซอร์ไพรส์ไหม ผมว่าเราก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าธุรกิจถ่านหินเนี่ยเขาก็จะมีธงนำก็คือ ITM ที่อินโดนีเซีย
อืมอืมครับ
ใช่ไหมครับPower เนี่ยก็เป็นบ้านปู Power
อืม
ก็จดอยู่ในตลาดไทย
ครับ
นะครับ ธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจแก๊สนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าเขาก็หมายมั่นปั้นมืออยู่แล้วล่ะแล้วก็เป็นวิธีการ unlock มูลค่าตัว asset ที่เขาถือ
อืมอืม
ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าบ้านปูในฐานะคนที่เป็น holding เป็นแม่ใหญ่เนี่ย
อืมอืม
ธุรกิจแก๊สอาจจะต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นธุรกิจที่ คนอาจจะมองว่ามันมี pollution เยอะ ดังนั้นเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะไม่สามารถจะเข้ามาลงทุนได้หรือว่ามี discount valuation ก็จะค่อนข้างไม่สูงมากนะครับถึงแม้ว่าในภาพของปีนี้เองเนี่ย ตัวถ่านหินเนี่ยจะเป็นพระเอกราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เป็นตัวที่หนุนทำให้ผลประกอบการของบ้านปูเนี่ยค่อนข้างจะ strong ที่เราเคยคุยกันนะครับหรือว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันเพิ่มต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าในภาพของตัวธุรกิจแก๊สเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยมันก็ควรจะมีพรีเมียมมากกว่าเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดเราบอกว่า ถ่านหินเนี่ยมันขึ้นมาชั่วคราวแหละช่วงนี้นะครับ
อืมอืมครับ
บริษัทก็รู้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยธุรกิจแก๊สเนี่ยผมว่ามันจะเป็น อย่างที่เราเคยพูดกันว่ามันเป็นพลังงานในช่วงรอยต่อ จากพลังงานดั้งเดิมฟอสซิลไปเป็นพลังงานสะอาด แก๊สเนี่ยเป็นฟอสซิลที่สะอาดมากมี pollution ค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นเนี่ย การที่จะใช้แก๊สเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นอะไรที่มันอยู่ไปได้อีกสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของ valuation เทียบกับถ่านหินเองเนี่ยเทียบกับบ้านปูเนี่ยมันควรที่จะมีพรีเมียมมากกว่า ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็น logic หนึ่งในแง่ของตัว บ้านปูครับที่เขาอยากจะ spin off ตัวนี้มาเพื่อที่จะให้ตลาดเนี่ยรับรู้มูลค่าเพิ่ม จากสิ่งที่มันควรจะเป็น
อืมอืม
แล้วก็สะท้อนกลับมาที่ตัว BANPU เนี่ยมันก็น่าจะได้มูลค่า ในแง่ของมองเห็นมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับอันนั้นคือจุดที่1จุดที่2เนี่ยในแง่ของตัว BKV เองที่เป็นบริษัทลูกของเขาเนี่ย ก็สามารถที่จะ ระดมทุนต่อไปในอนาคตได้นะครับเราคงไม่ได้พูดกันถึงว่าเขาไป acquire แหล่งแก๊สมาผลิตแล้วก็เลิกผมว่าธุรกิจแก๊สอย่างที่คุยกันนะครับว่ามันยังมีอนาคตอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย การต่อยอดในการลงทุนของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ พึ่งพาตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายกำลังการผลิตขยายกำลังการ หรือว่าจะเริ่มมีการส่งออก LNG ส่งออกแก๊สเนี่ยไปขายยังต่างประเทศเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันก็คือรัสเซียเนี่ยจะถูกแบนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการแก๊สจากอเมริกาเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะส่งออกเนี่ย มันก็ต้องใช้เงินลงทุนเพราะว่าขุดมาเป็นแก๊สเนี่ยการส่งมันไม่ง่ายนะไม่ใช่แบบอยู่เราจะส่งออกได้เลยมันต้องม
อืมอืม ครับ
ี facility ที่จะทำให้ตัวแก๊สเนี่ยกลายเป็นของเหลวใส่ลงเรือขนไปที่อีกที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เงินลงทุนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า BKV ก็มีโอกาสที่จะโตไปได้ในอนาคตในส่วนของตัวเขาเองครับ
อย่างนี้มันจะ มีแบบยังไงพี่กำไรจากการขายหุ้นแบบประเมินได้ไหมพี่ป๊อปว่าสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันใหญ่ไหมพี่ไอตัว BK
ผมว่า
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเขาเอาผมว่าเขาไม่ได้มีพูดถึงประเด็นว่าเขาจะมีการเอาหุ้นมาขายนะ
อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดเอาหุ้นมาขายอ่ะแล้วราคาสูงกว่าพาร์เนี่ยก็มีการบุ๊กคือกำไรเข้ามาแหละแต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ โอเค อืมอืมอืม
มันเป็นหุ้นใหม่ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
หุ้นใหม่อืมอืม
ผมว่ามันก็จะเป็นเงินที่เข้ามาที่บริษัท
อืมอืมอืมครับ
นะครับ BKV ก็เอาเงินไปลงทุนต่อ
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ในแง่ของ BANPU เองเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าเกิดเราพูดกันถึงว่า valuation ของ BANPU อาจจะเทรดอยู่ที่ PE สักประมาณสัก let's say ว่าสมมติแค่6เท่า
อืมอืมอืมครับ
แก๊สเนี่ยมันควรจะเทรดอยู่สูงกว่านั้นอาจจะประมาณ 7-8 เท่านะฮะ
อืมอืมอืมครับ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยมูลค่ามันก็ควรจะสูง กับที่ BANPU ก็คือ
อืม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 
มันก็คือคนก็จะมองเห็น value ที่
อืมอืมอืม
ยกระดับขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ครับ
ผมว่ามันเป็น indirect ที่เข้ามานะ
อืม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 ครับผม
ครับแล้วก็ในแง่ของการจัดเรื่องของตัว
โอ้
funding ต่างๆเนี่ยครับมันก็ ทำได้สะดวกขึ้นเพราะว่าเขาสามารถจะระดมทุนได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเป็นบริษัทในอนาคตถ้าเกิดเป็นบริษัทอยู่ในจดทะเบียนอยู่ตลาดแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมครับ
ผมว่ามันก็จะสะดวกมากขึ้นที่จะทำครับ
อืมนะฮะก็เป็นประมาณปีหน้านะครับสำหรับตัวบริษัทย่อยที่ทำธุรกิจ แก๊สนะฮะก็จะเหมือนแบบปลดล็อกตัวแล้วทำให้มูลค่าของ BANPU เนี่ยมันแบบอาจจะอัพ PE ขึ้นเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยไป listed ใน ตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนะครับ ตัว มาถึงตัว BANPU บ้างพี่ป๊อปแนวโน้มผลการดำเนินงานใน Q4 แต่ละธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับพี่ป๊อปครับทั้งแบบ ตัวถ่านหินแก๊ส
ผมว่า Q4 ผมว่า Q4 เราเคยคุยกันไปรอบหนึ่งเนาะ
อืม ครับ
ว่า ถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วอะยังไงก็ยังดีน่าจะเห็นภาพที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
อืมอืมครับ
ราคาก๊าซราคาถ่านมันก็ยังสูงกว่าปีที่แล้วอยู่นะครับ
อืมอืมครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเทียบ ในภาพของตัว Q on Q เนี่ยผมว่าน่าจะออกไปในลักษณะที่ไม่ได้ตื่นเต้นมากเทียบกับ Q ที่3
อืมอืมอืม
ก็ต้องบอกว่าไตรมาสที่3เนี่ย ผลประกอบการถือว่าค่อนข้างดีนะดีเลยแหละ
อืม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 ครับ
นะครับ รายงานออกมาก็โอ้ผมว่าก็ สูงถึงประมาณเกือบ 18,000 ล้านนะอันนี้คือกำไรสุทธินะแล้วก็
อืมอืม
มีขาดทุนจากไอ้ตัว ป้องกันความเสี่ยงไปแล้วเป็นหมื่นล้านเนี่ยครับเกือบหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยคอของเขาเนี่ยถือว่าสตรองมากนะฮะ
อืมอืม
ในจุดหนึ่งก็คือต้องบอกว่าพอมองข้ามมาในไตรมาสที่4เนี่ย เราเห็นอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1เนี่ยนะครับก็คือตัว วอลลุ่มขายนะครับที่ มันอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมา เล็กน้อยนะครับ ในส่วนตัวถ่านหินนะครับ ในส่วนของตัว ถ่านหินเองเนี่ยตัวราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่เป็นตัวบวกละเพราะว่าราคาเนี่ยมันเริ่มมีการอ่อนตัวลงมาแต่ถามว่าอ่อนตัวลงมาแบบนี้เนี่ยเป็นว่าระดับ300กว่าเหรียญต่อตันเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากนะครับ วอลลุ่มขึ้นราคาเริ่มลงอันนี้คือฝั่งของ อินโดนีเซียนะครับฝั่งของ ออสเตรเลียเนี่ย ตัวราคาขายเนี่ยน่าจะมีการได้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าสัญญาของเขาส่วนใหญ่ที่เป็น domestic เนี่ยเขาจะมีการล็อกสัญญาระยะยาวซึ่งราคามันต่ำมาก ก็อาจจะปรับมาสะท้อนภาพได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเน็ตแล้วเนี่ยผมว่าธุรกิจถ่านหินมีขาบวกมีขาลบก็ค่อนข้างจะถือว่าทรงๆนะครับธุรกิจแก๊สเนี่ยผมว่า ในไตรมาสที่แล้วก็มีไปซื้อของเพิ่มขึ้นมานะครับก็ทำให้ ตัวการผลิตเนี่ยสูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะยังดูดีต่อนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าอย่างที่เราเคยคุยกันนะปัจจัยที่รออยู่นะครับแล้วมันยังไม่เกิดขึ้นมาก็คือเรื่องของฤดูหนาว อากาศหนาวเนี่ยว่า มันจะหนาวไหมข่าวตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วว่า ยุโรปอเมริกาเนี่ยพายุหิมะเริ่มเข้าแล้วนะ
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวราคาแก๊สก็อาจจะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วง high season ของเขานั่นแหละนะครับhedging เนี่ยผมว่ามันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะในส่วนตัวภาพของตัวการhedging เนี่ยผมว่า มันเป็นตัวทอนลงในช่วงที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดว่าราคามันลงไปแรงๆเนี่ยhedging มันก็จะเป็นตัวบวกเข้ามาแต่เอาเป็นว่า net ๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเราดูจาก positioning ของตัว BANPU ที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับคือถ่านหินก็ไม่เหลือ position ละนะครับ
อืมอืม
ในส่วนของตัวแก๊สเนี่ยก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สะท้อนภาพหนึ่งผมว่าสะท้อนภาพสองภาพดีกว่าภาพหนึ่งคือในมุมของผู้ขายเนี่ย BANPU เองก็ค่อนข้างมั่นใจว่าราคาเนี่ยมันจะยังทรงระดับสูงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่ต้อง hedging มากก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาสามารถจะ realize ตัว กำไรได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีจุดหนึ่งก็ได้ว่าในภาคของผู้ซื้อเองเนี่ยก็มองว่าราคามันสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากซื้อมากสักเท่าไหร่ นะฮะก็เป็นสองขาที
อืมอื่ม
กำลังยื้อกันอยู่นะครับโดยสรุปเลยเนี่ยผมว่า Q4 ถ่านน่าจะเป็นลักษณะของทรงๆแก๊สก็น่าจะดูดีขึ้น
อืมอืม
ฤดูหนาวกำลังจะเข้ามาก็จะเป็นตัวที่เราต้องมอนิเตอร์กันนิดนึงนะครับว่าราคาเนี่ยมันจะมีการเบียดกันขึ้นไปได้หรือเปล่าครับ
ครับ อืม อย่างเรื่องจีนนะครับพี่ป๊อปราคามันสะท้อนไปอย่างพี่แบบ price in ไปเรียบร้อยแล้วแบบล็อกก็ล็อกไปผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็ ลงมาแล้วรับข่าวแล้วอย่างเงี้ยพี่มองไงครับพี่ป๊อปครับผมแบบพูดราคาถ่านหินอย่างเงี้ยพี่อืม
จีนเหรอ
ราคาพลังงานอะไรเงี้ย
จีนจริงๆที่ผ่านมาแทบยังไม่ได้นำเข้าถ่านหินเลย
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่า
ครับ
demand เขา slow down ลงมานะครับ
อืม
ถ้าถามว่า price in ไปแล้วหรือเปล่าผมว่า
อืม
ก็ถือว่า price นะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าก็ที่ผ่านมามันไม่ขึ้นอ่ะ
อืมอืม
มันหมายถึงว่า มันถูกสะท้อนภาพของการที่จีนเนี่ยมีการใช้ ตัวแก๊สตัวถ่านที่ลดลง นะครับ
อืมอืม
ก็สะท้อนไปยังภาพที่จีนเนี่ยเขามีการนำเข้าพวกถ่านหินหรือตัว LNG ที่น้อยลง
อืมอืมอืมครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าภาพของจีนเนี่ยคง มันเป็นมันอยู่ในช่วงที่อึดอัดนิดนึงนะแต่ว่ามันก็เป็นผ่านคล้ายๆมันก็เป็นช่วงที่คล้ายๆกับ ไทยเราตอนสมัยเปิดประเทศอะ
อืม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 
ว่า ตัวเลขติดเชื้อมันก็เพิ่มขึ้นอ่ะคนก็กลัว
อืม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 ครับ
นะครับรัฐก็จริงๆก็คือก็ต้องกลัวระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็น ภาพเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแต่ว่า จุดปลายทางคือปีหน้ายังไงเราคงภาพจีนที่กลับมามีบทบาทในเศรษฐกิจโลกที่มากขึ้นมาฟื้นตัวได้มากขึ้น
อืมอืม อืมอืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะมีสะดุดอะไรบ้างแต่ว่ามันก็เป็น แนวทางหรือว่าเป็นการเดินไปสู่จุดตรงนั้นแหละนะครับอาจจะไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวแต่สุดท้าย
อืมอืม
จุดหมายสุดท้ายมันก็คือจะเปิด
อืม
นะครับ
อืมนะฮะโอเคอันนี้ก็ได้ข้อมูล พอสมควรเลยสำหรับตัว BANPU นะที่มาอัปเดตในส่วนของภาพบริษัทย่อยด้วยนะครับที่จะเตรียมเข้าตลาดหุ้นในสหรัฐนะฮะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ป๊อปมากเลยนะครับพี่เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็เจอกันอีกเนาะใน ตัวรายการตอนเช้านะอัปเดตกันต่อนะภาพอุตสาหกรรม
ได้
<laughs> ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับก็เป็นตัว BANPU นะครับเดี๋ยวเราก็มาลองดู กราฟกันหน่อยละกันนะฮะสำหรับ ที่ นำมาฟันใน วันนี้ก็ดูแล้วมันก็เหมือนแบบมันก็สร้างฐาน ได้นะนะครับเนี่ยเริ่มสร้างฐานละ ก็น่าจะเด้งนะผมว่าน่าจะเด้งแหละนะครับน่าจะเด้งแหละก็อาจจะเล่นเด้งได้ เล่นเด้งได้นะครับอันนี้มันสร้างฐาน12บาท ไว้มาแบบสักระยะละแล้วก็ ตัวสโตเนี่ยก็เริ่มตัดขึ้นมานะครับแล้วก็แบบ เล่นแบบสั้นๆหน่อยละกันไปแบบสักประมาณ ผมว่า10 13 8 14 บาทอ่ะน่าจะได้เห็นก็สักประมาณบาทหนึ่งจากตรงเนี้ย ก็ลองดูแล้วกันนะครับจุดคัดก็คือ 12.3 โลเดิมที่ทำไว้นะครับก็ถือว่าดาวไซด์ก็ไม่เยอะนะ ลองดูแล้วกันนะฮะมีประเด็นเรื่องเตรียมนำบริษัทย่อยนะครับเข้าตลาดด้วยน่าจะเป็นทำให้มันได้มูลค่าแหละนะครับที่แบบBANPUอาจจะแบบ เหมือนเท PE ที่แบบสูงกว่านี้นะครับด้าน valuation เพราะว่าไอ้บริษัทย่อยบริษัทนึงมันปลดล็อกแหละคือมันจะได้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงที่ดีขึ้นสำหรับการนำเข้าตลาดนะอ่ะก็จะเป็นภาพ Q4 ก็ year on year ก็ดีนะQQ อาจจะไม่ค่อยน่าตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่แต่ก็เน้น ภาพ year on year แล้วกำไร Q3 ก็ยังดีอยู่นะ Q4 ก็น่าจะยังดีอยู่นะโอเคนะครับก็ลองดูBANPUแล้วกันชิงชิงนะฮะแถวนี้แหละรับ ต่ำ 12.3 คัดลอสด้านบนสักประมาณ 13.84 บาทส่วนต่างสักบาทหนึ่งที่จะเล่นในรอบนี้สำหรับแนะนำในฟันหุ้นในวันนี้นะครับโอเคก็ขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับแล้วพบใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับผม